พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมนักพัฒกับโนกะนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมซื้อเจ้าคูโบต้า14แรงมาใหม่นะครับ แบบมีไดสตาร์ท ผมก็จะมาต่ออุปกรณ์นะครับ ที่สตาร์ทกุญแจนะครับ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้เลยดูใกล้ๆนะครับ สาย นี่ครับ สายไฟ2เส้นผมใส่ ขั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะบัดกรีด้วยให้แน่น แล้วก็กุญแจนะครับ กุญแจนี่คือกุญแจสตาร์ท กุญแจสตาร์ทนี่นะครับ ผมซื้อแบบ สามขามานะมีสตาร์ทมีแบตแล้วก็มีที่ชาร์จ ตอนนี้ผมใส่แบตกับที่ชาร์จแล้วผมพันสายไฟไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันเลยนะครับ นี่ก็แผ่นผมทำแล้วเนาะเจ้าแผ่นนี้สำหรับจะล็อกกุญแจตรงนี้ผมลองประมาณแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ผมจะไว้ตรงนี้เชื่อม วางไว้ตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราก็ใส่กุญแจกันเลย ผมเจาะรูไว้แล้ว นี่ ไขนะครับตรงนี้ไขออก เราก็จะเอา สายไฟนะครับ เราลอดมานี่เลย ลอดมานี่เลย ใส่เข้า หนึ่งเส้น เข้าไปก่อน โอ้ยลืมเอาแหวนออกเดี๋ยว นะครับ เอาใส่ แล้วก็หยิบ สายไฟนะครับอันนี้ ใส่เข้าไปอีก เข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็น ขั้วบวกนะครับ ที่จะไปเข้าแบตเตอรี่ สายไฟนะครับ อันนี้เราก็สอดเข้ามานี่เลย นี่ก็จะเป็นสายลบนะครับ เขาบอกว่า ขั้วลบเนี่ยดีๆที่สุดให้ติดตามใกล้ๆไดสตาร์ทที่สุดนะครับ ผมหารูแล้วหาไม่ได้ ก็เลยเห็นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยใกล้อยู่ นี่เราก็ขันให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ สายกาว เราก็เอาแบตเตอรี่มานะครับใส่ที่เราเชื่อมไว้นี่เราเชื่อมขาล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ใส่ขั้วแบต เบอร์13ล็อกให้แน่นเลยนะครับขั้วแบต นี้บวก สายลบ ลบ นี่คือลบ ขั้วบวกนะครับอันนี้เราก็เอามาใส่ นะครับ
ตามดูตามไม่เห็นไอ้แจ็ค ชอบปวดไอ้แจ็ค
ครับ นี้ผม ซื้อหางปลามาเนาะ หางปลามาลองนะครับ หนีบให้แน่นเลยนะอันนี้ แล้วเราก็มา เอาเทปพันซะหน่อย เสียบเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทกันเลยนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แรกเราก็ต้องเร่งคันเร่งก่อนเลย เร่งคันเร่งนะครับ ดูสิ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ